มันมีกระแสข่าวลือมันมีกระแสข่าวปล่อยมากมายเลยครับจนถึงขนาดกองทัพภาคที่ 2 ต้องยืนยันสถานการณ์ตามแนวชายแดนเมื่อคืนที่ผ่านมาสถานการณ์เป็นไปอย่างปกติไม่ได้ตึงเครียดตามที่โซเชียลมีเดียมีการอ้างแต่อย่างใดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดครั้งที่ 5 นะครับในพื้นที่พนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์ครับปราสาทตาเมือนธมแล้วปรากฏก็มีข้อมูลมาด้วยว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปดูพื้นที่โดยรอบจุดเกิดเหตุยังพบทุ่นระเบิดวางใหม่ๆเนี่ยอีก3ทุ่นด้วยกันครับแล้วหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นโฆษกกองทัพบกไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่2ก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าหากเหตุการณ์บีบบังคับกองทัพของไทยขอสงวนสิทธิ์แล้วก็รวมถึงขอใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองปกป้องคุ้มครองกำลังพลเอาล่ะก็เลยกลายเป็นที่มาเหมือนกันว่าด้านหนึ่งทำไมโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาคิดเตลิดเปิดเปิงไปถึงขั้นอาจจะมีความตึงเครียดในพื้นที่บริเวณชายแดนหรือไม่จนกองทัพภาคที่2ต้องมีการให้ข่าวยืนยันว่าสถานการณ์เป็นไปอย่างปกติ แต่ทีนี้พอพูดถึงเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดคุณผู้ชมครับครั้งแรกที่เกิดขึ้นคือ16กรกฎาคมครั้งที่2คือ23กรกฎาคมครั้งที่3คือ28กรกฎาคมครั้งที่4คือ9สิงหาคมและครั้งที่5คือเมื่อวานนี้12สิงหาคม68แน่นอนว่ามีคำถามตามมานะครับเราจะมีการตอบโต้กัมพูชาหรือไม่แล้วจะใช้รูปแบบวิธีการอย่างไรบ้างซึ่งณขณะนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นว่าไทยเราอาจจะต้องไปดึงคนกลางเข้ามาช่วยหน่อยครับนั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติการกู้ทุ่นระเบิดของอาเซียนแล้วศูนย์นี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าคนที่นั่งเป็นประธานณปัจจุบันนี้อยู่คือกัมพูชาด้วยเพราะฉะนั้นกัมพูชาตอนนี้ใส่หมวก2ใบแล้วก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้จุดยืนกัมพูชาหลังการประชุม GBC เนี่ยเขาไม่ยอมรับข้อเสนอของไทยนะครับที่ขอให้กัมพูชามีส่วนร่วมในการกวาดล้างเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วย ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยการแสดงความบริสุทธิ์ใจที่ดีที่สุดเนี่ยคือจะต้องตอบรับข้อเสนอของไทยแต่กัมพูชาไม่ตอบรับมิหนำซ้ำไล่มาเลยฮะจะเป็นโฆษกรัฐบาลก็ดีจะเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ดีออกมาเถียงข้างๆคูๆนะครับคอเป็นเอ็นเลยบอกว่าไม่ใช่ระเบิดของกัมพูชากัมพูชาไม่มีระเบิดรุ่นนี้